สบัสดียินดีต้อนรับข้าสูา้านเพนดาเตทูเดอร์มีลูกค้าจะมาสักหูปโพหูเมเนะซึ่งใส่ทีนาเอึกสองค่ะคนอื่นเมื่อเท่าก็ใส,ยส่ยาซาไปก่อนมาแกซาปะไวสี่สิบห้าห้าสิบนาทีหลังจากที่เอาใส่ยาซาแล้วแล้วห้าก็มาว่างตำแหน่งติดลายเมื่อเวลาผ่านไปสองชั่วโมงไปงานซักภ้าเหมือนก็สมเร็จไป ยังแต่แบกเกาแลซือเมเทิงหัวสักหูเม่แล้วแล้ว,ลว,ลวเฮามาตโตสักหูพอตามด้วยซือพอใส่ทั้งเทิงแลสักแบกเกาเมื่อเวลาผ่านไปลายก็สำเร็จไปเป็นเฮียพ่อยงานสักภาพเหมือนลูกค้าจะเลือกเป็นงานขาวดำและแบกลกาวจะเลือกเป็นงานดำจางลูกค้าขอเลือกเป็นเสกเงาลูกค้าเป็นผู้มีพระคุณโตว,วิดามารดาลายจึงเลือกสักหูพอเม่จะเลอกไวในห่างกาย ก่อนที่จะย้ญยมาปานนี้ก็เป็นผู้ที่มีพระคุณเนาะสวยเบ่งแยงดูเลและให้กำเนิดบุตรคนนี้และลูกค้าคนนี้จึงเลือกรูพ่อเมสักไหนาเอาเพื่อจะเลือกไว้ในห่างไกย